น้ำมันเกียร์ดำไหม้เลยครับเนี่ยเป็นสาเหตุให้รถเปลี่ยนเกียร์ช้า เนี่ยนะครับ Isuzu Mu เซเว่น เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกรองเกียร์นะครับแล้วเดี๋ยวก็ทำการฝักเกียร์ต่อ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนฟอกเกียร์นะครับ อันนี้เราใส่น้ำมันเกียร์เข้าไปแล้วนะครับวันนี้คันนี้เปิดอ่างด้วยตอนนี้อัดน้ำมันเกียร์เข้าไปแล้วประมาณสี่ลิตรนะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะฟอกเกียร์เพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเกียร์เก่าเนี่ยดำ เนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ของใหม่ นี่ยังไม่ เรายังไม่ได้ทำการแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ แต่ว่าเราจะรีไซเคิลก่อนก็คือทำการฟอกเกียร์เดี๋ยวผมจะฟอกเกียร์ไว้ก่อนสักห้านาที นะครับ มันก็จะดึงน้ำมันเกียร์เข้ามาผ่านกรองของเครื่องนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวตัวเนี้ยมันก็จะสะอาดขึ้นนะฮะ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต่อทิศกัน นี่เซเว่น เนี่ยนะครับหลังจากผ่านการฟอกมาแล้วน้ำมันก็ใสขึ้นนะครับถ้าเราเอาน้ำมันใหม่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ ฟอกเกียร์ให้มันสะอาดขึ้น แล้วเดี๋ยวก็ทำการ exchange กดเลย พอเราทำการ exchange เนี่ยนะครับ เดี๋ยวตัวของ น้ำมันใหม่เนี่ยจะเข้าไปแทนที่ นะครับแล้วก็ น้ำมันเก่าก็จะเออน้ำน้ำมันเก่าจะมามาอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็น้ำมันใหม่ก็จะเข้าไปในรถในรถเนี่ยนะครับนี่น้ำมันใหม่ นี่ตามแรงดันตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ของเก่า นะครับของเก่าก็จะออกมา ของใหม่ก็จะเข้าไป เดี๋ยวก็เสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวมาดูตอนขับขี่กันอีกรอบนึงครับ น้ำมันเก่านะครับ ทีนี้ผ่านการฟอกละอันนี้ออกมาละ เรามาทดสอบการขับรถกันดูนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วเนี่ย การขับขี่มันจะ smooth ขึ้นหรือเปล่านี่เสียดายว่าตอนตอนที่เกียร์เปลี่ยนช้าๆครั้งแรกไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ แต่ก็ลองรถกับลูกค้าอยู่ เรามาดูกันดู แต่ที่สิ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือว่าการเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นกว่าเดิมนะครับ นุ่ม แล้วก็รถมีแรงขึ้นนะครับมีกำลังขึ้น ข้างหน้าเยอะ มีม้าด้วย รถมีแรงขึ้นครับ การเปลี่ยนเกียร์ตอบสนองได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ smooth ขึ้น เดี๋ยวลองเติมเร่งหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม